เดี๋ยวก็ด่ากูอีกแหละ
อยากขอบคุณนะ ขอบคุณมา รักมานะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับการ์ดนะคะ ในช่อง Mara Mara in New York ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดเพื่อนเราเราจะออกไปเซอร์ไพรส์ Happy Birthday กันด้วยนะ
Say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ทางนี้สิ Happy birthday Happy birthday.
อ๋อ thank you.
Happy birthday นะมา มีความสุขมากๆนะคะ
เจ้าค่ะ เย้
คิคิ
อ๋อ น่ารัก thank you ค่ะ
เมื่อกี้กะจะเซตให้แบบไปนั่งอยู่ในห้องสวยๆแล้วเรียกว่าไม่ไปว่ากูไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องของการใช้ชีวิตในนิวยอร์กซึ่งย้อนกลับไปตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวอะไรมากมายโดนเอาเปรียบโดยที่ไม่รู้ตัวเราก็อยากจะมา แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รู้บ้างแล้วก็ แบบรู้จักการระมัดระวังตัวเนาะอาจจะเป็นเรื่องของเราเองเรื่องของเพื่อนๆเราที่เคยเจอกันมาแล้ววันนี้ล่ะคะเราก็มากับเพื่อนคนแรกเรียกว่าได้เป็นเพื่อนคนแรกในนิวยอร์กของเราเลยก็คือพี่จอม นี่เขาเป็นเพื่อนคนแรกของเราในนิวยอร์กเลยนะที่ไม่ได้ที่ยังเหลืออยู่ใช่แล้วก็
ยังเหลืออยู่
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้วันนี้เรากำลังจะไปกินข้าวค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดพี่จอมแล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้มาเขาเรียกนะ
อืม
เทศกาลรำลึกถึงความหลัง
ความหลัง
<laughs> ของเพื่อนเรื่องเพื่อนในนิวยอร์กนี่มันเป็นเรื่องสำคัญ มากๆเลยนะเพราะเราจากครอบครัวมาเนาะก็ไม่มีใครเพื่อนนี่ก็คือเหมือน บ้านหลังที่สองก็คือครอบครัวของเราเนี่ยแหละที่นิวยอร์กเดี๋ยวเรามาเล่าเล่นรำลึกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
โอเค Hi again.
เอาล่ะเรื่องแรกไหนๆเราก็อยู่กันในร้านอาหารแล้วนะเราก็เล่าเรื่องของร้านอาหารดีกว่าคือหลักๆแล้วว่าคนไทยอ่ะที่แบบมาจากเมืองไทยอ่ะ 90% นะเขาทำงานร้านอาหารกันเป็นส่วนใหญ่เอาเริ่มจากอุทาหรณ์ของเพื่อนเรา คือเพื่อนเราอ่ะมันก็มาจากเมืองไทยใหม่ๆใช่ปะมันก็ไม่รู้อะไรหรอกมันก็ไปสมัครงานตามกลุ่มตามอะไรเงี้ยมันก็เข้าไปสมัครเว้ยเสร็จเขาก็โอเคเรียกให้ไป train คือที่เนี่ยเวลาทำงานมันต้องมีการ train ก่อนที่จะเป็นงานแล้วก็ถึงจะได้ทำงานจริงมันก็กะว่าเออไป train สัก2-3 วันก็น่าจะได้แล้วนะเออเขาก็ไป train อยู่2 อาทิตย์เลยเว้ยเขาก็เอ๊ะทำไมเขาไม่ให้ตารางสักทีคือบอกก่อนเลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเวลาไป train เขาก็จะจ่ายแค่ค่า train เขาก็จะไม่ได้มี extra money ให้ซึ่ง เพื่อนเราเนี่ยมันก็แบบเริ่มสงสัยมันก็ไปถามเขาว่าแบบเออผมไม่ได้ตารางเหรอครับหรือว่าอะไรยังไง สรุปเขาไม่ให้ตารางเพื่อนเราเว้ยทำฟรีอ่ะ <laughs> โดนไปเลยแล้วมามีเรื่องอะไรที่
ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเจ้าของร้านมีหน้าที่เป็นแคชเชียร์ใช่ปะซึ่งเขาก็คิดเงินแล้วก็เก็บเงินทิปอะไรไว้แล้วทีนี้ก็
อยากเล่า
เขาก็เหมือนแบ่งทิปให้ไม่ครบอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนอมทิปไว้
แล้วคือรู้กันได้ไงแบบหมายถึงว่า
ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้ใช่ปะแต่พอตอนหลังก็เอ้ยทำไมมันดูเหมือนมันได้น้อยใช่ปะล่ะก็เลยก็เหมือนมีการแบบแอบจดไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไงก็เลยมาพอมาไอ้นี่ก็เอ้ยมันได้ไม่ครบมันไม่ได้เต็มจำนวนที่
จับเขาอ่ะ <laughs> ได้ไม่ตรง
อย่างที่ต้องได้อะไรเงี้ย
เรื่องที่สอง เรื่องบ้านคนไทยทุกคนนะมันมาเนี่ยมันต้องมีเรื่องสักเรื่องหนึ่งอะให้ต้องเจอมันก็จะมีเรื่องของเพื่อนเราที่เขาเคยเจออยากจะมาแชร์ให้ฟังตอนนั้นเพื่อนเรามันมาใหม่ๆใช่ไหมมันก็เช่าบ้านก็แบบหาบ้านเอาตามในคนที่รู้จักนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญได้บ้านหลังนี้เพื่อนเราไม่อยู่บ้านออกไปทำงานอะไรเงี้ยพอกลับบ้านมามีข้าวของวางไม่เป็นที่เดิมบ้างมีอะไรหายบ้างคือของที่หายอ่ะมันคือพวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ตกใจสิมันก็แบบไปถาม เจ้าของบ้านเลยเว้ยเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วมันก็เลยแบบเหมือนกับพวกบัตรเครดิตเนี่ยมันก็จัดการได้มันก็เลย ออก เรียกว่าตัดสินใจออกจากบ้านนั้นเลย แล้วก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีอะไรกับเขาเพราะว่าก็เพิ่งมาใหม่ๆไม่อยากมีศัตรูอะไร นะเคยเจออะไรเด็ดๆไหมเรื่องบ้าน
ไม่อะค่ะไม่เคย เพราะว่าไม่ได้ย้ายบ้านบ่อย
อยู่บ้าน
ก็เลย
10 กว่าปีที่ผ่านมาอยู่ไปกี่หลัง
แค่ประมาณสัก สามสี่หลังเองอะ
3-4เลยเหรอ
ว่าน้อยนะ
ถือว่าน้อยมาก
หนึ่ง สอง
อยู่จนเขาสัญญาหมดอะแล้วก็แบบเอ้ยเธออยู่ไม่ได้แล้วบ้านจะขายแล้วอะไรเงี้ยถึงได้ย้าย
สี่อะ
เรื่องบ้านนี้เราเคยเจอกับตัวเลย คือบ้านมันก็คือราคาถูกเว้ย ก็เจอในเว็บไซต์หาบ้าน ราคามันถูกมาก 500 มั้งเช่า แล้วก็อยู่ในเมืองด้วย แล้วก็ไปดู โหตกใจพอเข้าไปอ่ะ บ้านมันเล็ก แล้วคือในห้องเล็กๆนั้นอ่ะ เขาใส่เตียง2ชั้นอ่ะไป3อัน คือมันอยู่กันยังไงวะ แล้วคือนั้นอยู่เป็นครอบครัว แล้วก็ตัวเราเนี่ยมีห้องแยกนะ แต่เหมือนอารมณ์เหมือนห้องเก็บของอ่ะ กาแฟฮอตดำเหรอ และเรื่องอีกเรื่องที่มันสำคัญสำหรับชีวิตเราเลยนะ ก็คือเรื่องเพื่อน การที่อยู่ในนิวยอร์กอ่ะ เพื่อนมันมีมากมายหลายแบบเลยเว้ย เราต้องดูให้ดี ถ้าเรามีเพื่อนดี มันก็จะพาเราไปในทางที่ดี ถ้าบังเอิญเรามีเพื่อนไม่ดีล่ะ บางที เราไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะ แต่เราได้ถูกดึงดูดไปในสถานที่หรือว่าดึงดูดไปทำอะไรที่มันไม่ดี แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยพัฒนาหรือว่า รู้สึกแย่ นี่เรา ก็มีเพื่อนดีๆของเราอยู่ที่นี่หนึ่งคน ยังเป็นเพื่อนคนแรกแล้วก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ตอนนี้ <laughs> เป็นไงคะ เรื่องเพื่อน ในนิวยอร์ก ม้ามีเพื่อนในนิวยอร์กเยอะไหม
ก็แต่ก่อนก็เยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เพื่อนก็กลับกันไปแล้วบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ส่งคนที่สนามบินมาแล้วกี่ร้อย
เอ้ยไม่เยอะไม่ถ้าไม่เคยไปส่งใครนะ
อ๋อเหรอ
เออเป็นคนไม่ชอบการแบบจากลาอย่างนั้นนะเออเป็นคนไม่ค่อยชอบไปส่ง
อ๋อไม่ชอบไปสนามบิน
Yeah.
มันเศร้าเนาะเวลาบรรยากาศที่แบบ
Yeah มันเศร้าใช่เหมือนว่าใจร้ายก็ใจร้ายแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบการ
แปลก
จากลา
ๆเพราะที่นี่เวลามันอยู่กับเพื่อนอ่ะ มันแทบจะอยู่ด้วยกันแบบตลอด20แบบเขาเรียกไงอะแค่นอนที่ไม่เจอกันอ่ะ
Yeah.
ที่เหลือก็คือแม่งทำอะไรอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็มีความ
ก็คือถ้าไม่มีแฟนก็ต้องมีเพื่อนอะ เออ
ใช่พอเพื่อนมีแฟนปุ๊บเพื่อนก็มาอยู่กับกูอีกละ <laughs> ส่วนมากเรามีแต่เพื่อนดีๆว่ะเราก็จะอยู่กับแค่เพื่อนดีๆแล้วก็บังเอิญที่คนรอบตัวเราอ่ะเป็นคนดีหมดเลยทุกครั้งที่เรามีปัญหาก็มีนี่แหละที่คอยช่วยแก้ตลอดเลยเว้ยแม่เราอ่ะฝากเราไว้กับเขา
Yeah, right.
คือเหมือนกับแม่เรามาเที่ยวเนาะแล้วแม่ก็แบบบอกว่าอะไรนะ
ฝากการ์ดด้วยนะลูก
แล้ววันนั้นเขาฝากเลยแล้วก็ฝากจริง ดูแลแบบว่า ไม่ได้แค่รับปากไปเรื่อยอะว่าแบบเดี๋ยวหนูดูน้องให้อะไรเงี้ยคือดูเราจริงๆเว้ยดุด่าตลอดเนี่ย <laughs>
คือจริงๆอ่ะนี่คือตั้งแต่เธอมาตอนแรกที่มดดี้ฝากไว้ว่าเออ
อืม
น้องจะมาใช่ป่ะแล้วก็เออก็แม่เธอฝากก็คือสองคนฝาก
อืม ใช่โห ใช่แล้วก็มาก็ดูแลเราดีมากมาตลอด คือเหมือนแบบ เดี๋ยวมันมีอะไรเดี๋ยวมันก็ คือไม่ว่าเราจะไปเจอเพื่อนใหม่หรืออะไรเงี้ยเขาก็มี space ให้เราตลอดเว้ยไม่ได้แบบ เฮ้ยมึงต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเหมือนแค่คอย support แล้วก็คอยดูห่างๆว่า เดี๋ยวมันเจออะไรเหนื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถามแบบมาหาเราเองอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ดูแลเดี๋ยวก็ด่ากูอีกแหละ <laughs> แต่ตอนนี้โตแล้วนะ
โตเป็นสาวแล้วค่ะออกเรือนแล้ว
โอ้นั่นแหละ สำคัญเพื่อนคนเนี้ย ก็ อยากขอบคุณนะขอบคุณมา
They say love is free,
ที่ คอย
but it's more than you can see.
อยู่เป็นเพื่อนกัน <laughs> ไม่รู้อยู่เป็นอะไรกันแต่ว่า
It's a song, it's a melody,
ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอเธออยู่ดี
it's the beat of you and me.
คอย สั่งคอยสอนเขา
It takes more than words to know.
ชี้นำให้เขาไปในทางที่ดี มีเพื่อนดีมันก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ รักมานะ
It takes more than bills to show.